สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ด้วยกันครับผม ในหัวข้อ ทรงเป็นพระเจ้าเดียว ผ่านพระวจนะของพระเจ้า เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สี่ ข้อ สามสิบห้า ที่ได้ทรงสำแดงแก่ท่านนั้น ก็เพื่อท่านจะทราบว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า นอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลยเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สี่ ข้อ สามสิบห้า ในสังคมของคนไทย เราจะคุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องพระพระสารพัดพระ เรามีพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระพาย พระแม่ธรณี พระแม่คงคา และยังแถมด้วยเรื่องที่ผู้คนส่วนใหญ่ในบ้านเมืองของเราจำนวนไม่น้อยก็ยังไม่แน่ใจ และไม่รู้ว่ามีอยู่จริงๆ หรือไม่เป็นต้นว่า ผีเจ้าที่ ผีบ้าน ผีเรือน ผีปู่ย่า ผีปู่ตา ผีเจ้าป่าเจ้าเขา และอื่นๆ เรื่องผีๆนี้ก็น่าคิดนะ เพราะบางครั้ง ผีบางตนก็ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นพระ เช่น พระภูมิเจ้าที่เป็นต้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ได้รับการยอมรับจากคนจำนวนไม่น้อยเลยในโลกนี้ คือมีคนบูชาเทิดทูนไว้เหนือชีวิต และทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อสิ่งนี้ เป็นทั้งพระเป็นทั้งเจ้า นั่นคือพระเจ้าเงินตรา เป็นที่รู้และเข้าใจกันมาโดยตลอดว่า คริสเตียนเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว สูงสุด ไม่มีพระอื่นใด แต่ก็อาจจะอธิบายให้คนที่ไม่เป็นคริสต์เข้าใจได้ยากหน่อย หรืออาจมีชาวคริสต์เองก็ไม่ทราบจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร เมื่อมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า พระเจ้ากับพระเยซู พระเจ้ากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพูดไปแล้วก็จะต้องจบลงที่ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงเป็นตรีเอกานุภาพ หรือตรีเอกภาพ หรือทรงเป็นหนึ่ง สามเป็นหนึ่งได้อย่างไร เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆ สมัยนี้บางทีอธิบายอะไรก็ยากอยู่ เพราะจะถูกอ้างว่าพิสูจน์ไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ ต่อมาได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคริสต์ได้อธิบายว่าเรื่องนี้เรียนรู้ได้ไม่ยากอย่างที่คิด เรื่องสามเป็นหนึ่ง หรือหนึ่งเป็นสามอย่างนี้ว่าให้คิดถึงน้ำในสามสถานะ คือ หนึ่ง น้ำ สอง น้ำแข็ง และ สาม ไอน้ำ พระตรีเอกานุภาพก็เป็นเช่นนั้นแหละ น้ำคือพระเจ้าพระบิดา น้ำแข็งคือพระบุตร และไอน้ำคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เชื่อว่าคำอธิบายสั้นๆข้างต้นนี้ น่าจะเป็นการยืนยันให้ชาวคริสต์มั่นใจว่า นอกจากพระองค์แล้ว ไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย That the Lord is good, beside him there is no other. คำถามสำหรับการใคร่ครวญ พระเจ้าทรงทำงานอย่างไรในชีวิตของเรา พระองค์ทรงนำทางเราอย่างไร พระองค์ทรงช่วยเราได้อย่างไร